Yeah.
สวัสดีครับวันนี้พบกับพี่ Campus อีกแล้วนะครับวันนี้พี่ก็จะมาวาดอะไรดีนะ พี่ก็จะมาวาดอุลตร้าแมนนะครับพี่จะวาดแบบช้าๆนะครับเผื่อน้องๆจะ อยากวาดด้วยนะครับถ้าน้องอยากวาดด้วยก็หยิบดินสอหรืออย่างลบขึ้นมาได้เลย ส่วนพี่ก็ ร่างไว้แล้วนะครับ ทุกส่วนพี่ก็จัดการเรียบร้อย เหลือแค่วาดนะครับ อ่ะไม่พูดมากครับผม อันนี้ก็ไม่เชิงว่าสอนนะเป็นเชิงที่แบบว่า ให้วาดตามก็ได้นะ จะสอนว่าก็ไม่เชิงเหมือนกัน วาดเลยดีกว่า ก่อนอื่นเราต้องเริ่มจาก หัวก่อนนะครับ จะวาดหัวก่อนนะครับ ส่วนหัวนะครับ น้องวาดตามได้เลยนะครับผม ไม่ยากครับ พี่บอกยังว่าพี่จะวาดอะไร พี่จะวาด ลุงผมไม่ใช่ลุงพี่จะวาดอุลตร้าแมน นะครับอุลตร้าแมนเพราะมีน้องน้องๆขอมาเยอะมากเลยนะ พี่ก็ยังไม่ได้วาดให้เลยประมาณสัก หลายเดือนที่แล้วก็มีคนขอมาอยู่นะ และคลิปนี้ก็ จัดให้ตามคำขอนะครับ ประมาณนี้ครับ วาดตามได้เลย นี่ และนี่ก็จะเป็นส่วนหูนะครับ พี่ก็จะวาดอุลตร้าแมนกิงกะ ก็ไม่ได้ดูมานานแล้วนะอุลตร้าแมนนะ เมื่อก่อนก็ดูอยู่สมัยเด็กๆแต่ตอนนี้ ไม่เชิงเด็กนะเริ่มจะผู้ใหญ่แล้ว นี่นะครับ น้องวาดตามได้นะครับ เฮ้ย เอาละครับก็มาต่อกันอีกนะครับเมื่อกี้นี้มีผิดพลาดนิดนึง ก็จะมาวาดส่วนแขนกันนะครับผม แล้วก็หน้าอก จะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับผมวาดเร็วกันไปเปล่าเนี่ยปากวาดทันไหม แล้วก็จะเป็นตรงนี้เป็นเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมเงามัน อุลตร้าแมนกิงกะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้าอกนะครับผม ลายตัว วาดแบบช้าๆนะครับ ชวบ ชวบ จะวาดเป็นมือนะครับผม ลงอุลตร้า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนมือก็แค่นี้แหละ นี่เป็นส่วนตัวนะครับผม ยังไง พี่วาดเร็วไหมถ้าวาดเร็วก็ กด slow ได้นะครับผม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เหลือแค่ลงสีนะครับผม เราก็จะไปลงสีกันเลย เดี๋ยวก็ตอนนี้ก่อนยังไม่ได้วาด มาลงสีมาลงสีกันเลยนะครับผม ก็เออต้องเป็นสีแดงก่อนนะครับผม สีแดงน่าจะเป็นส่วน ลำคอนะครับ คลิปนี้พี่จะไม่รีจะไม่ทำอะไรเลยนะพี่จะปล่อยให้มันตามธรรมชาติของคลิปเลยนะ จะไม่แบบให้มัน สปีดความเร็ว ประมาณนี้นะครับผม ลงสีสีแดง การ์ตูนไม่ใช่การ์ตูนหนังเรื่องนี้ก็สมัยเด็กก็ชอบมากเลยนะครับ เมื่อก่อนก็ดูบ่อยอยู่แต่ตอนนี้ไม่ค่อยดูแล้ว เพราะว่าเป็นช่วงทำงานแล้ว แต่เมื่อก่อนถ้าถามว่าสนุกไหมก็สนุกนะครับ มันเป็นเรื่องที่แบบ วัยเด็ก ต้องดูทุกคนไม่ดูไม่ได้นะ ไม่ดูมันจะพูดกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง เวลาไปโรงเรียน คุยกันไหมไอ้ปีศาจฉัน ปีศาจตัวนั้นตัวนี้ โดนอุลตร้าแมนกิงกะสู้อุลตร้าแมนกิงกะไม่ได้อย่างนี้ประมาณนี้ เล่าเรื่องให้กันฟัง เวลาว่างๆพี่จะวาดรูปเล่นนะครับเวลาตอนเด็กสมัยเด็ก ก็หยิบปากกาดินสอแล้วก็วาด เวลาที่ครูสอนก็ยังวาดเหมือนเดิมนะ บอกไม่ฟังนะ เพราะว่าเป็นเด็กดื้อนะเมื่อก่อน น้องๆก็อย่าเอาไปทำตามนะ เวลาทำการบ้านก็ไม่ทำครับผม วาดรูปอย่างเดียว ครูก็มาถามว่า นี่นายอนุวัฒน์คุณ วาดรูปส่งครูเหรอครูไม่ได้ทำให้วาดรูปนะ นี่ก็เป็นส่วนชอบของผมนะครับ เอาไปเอามาครูก็เห็นแววนะครับผมก็จับไปประกวดวาดรูปนะ ในสมัยเด็กๆก็ได้รางวัลนะ จับไปวาดรูปแข่งกับโรงเรียนอื่นก็ ไม่มีใครสู้พี่ได้สักคนเลย แล้ววันประกวดพวกวาดสุนทรภู่วาดอ่าทศกัณฐ์วาดอะไรเนี่ย รางวัลนี้ไม่ต้องถึงไม่ต้องสืบครับผม พี่ได้ประจำ ห้องเลย อันดับหนึ่งทุกปี วาดรูปม้านิลมังกรเนี่ยวันแม่เนี่ย ไม่มีใครเอาพี่ลงสักคนนะครับผม มันเป็นความสามารถพิเศษหรือว่ามันเป็นความขยันพี่คิดว่ามันเป็นความขยันนะ เพราะว่าพี่วาดประจำ เวลาว่างก็วาด เวลาทำอะไรก็วาด อยู่บ้านสมัยเมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์นะสมัยเด็กๆเพราะว่าเด็กๆแต่ละคนนี่มันต้องมีอะไรเล่นใช่ไหม มันจะมีพวกกงพวกเกมอะไรเกมตลับแต่พี่ไม่มีไง พี่ก็มีแค่สมุด เรียนหนังสือก็หน้ากลางครับผม แล้วก็ดินสออันเดียวเนี่ย ถ้าเวลาไหนว่างๆพี่จะ เอา สมุดที่พี่วาดนะตอนเด็กพี่น่าพี่คิดว่าพี่จะเก็บไว้อยู่ที่บ้านน่าจะมี ถ้าวันไหนว่างก็จะมาให้ดู โคตรกาก นะครับ สวยดี อืม จะประมาณนี้ เมื่อก่อนก็ ชอบวาดดราก้อนบอลนะ การ์ตูนเรื่องแรกที่พี่หัดวาดเลยคือดราก้อนบอล ต่อมาก็นารูโตะแล้วก็ วันพีซนะ ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆตามวัยนะครับผม เพราะเดี๋ยวนี้ก็หนังฮิตๆก็มีแต่ลูฟี่นะวันพีซ แล้วก็อะไรดาบพิฆาตอสูร ต่อมาก็จะเป็นอ่า อันที่อยู่บนหัวนะจะเป็นสีฟ้านะถ้าจำไม่ผิด ตรงหน้าอกก็จะเป็นสีฟ้า เราเว้นตรงสีขาวไว้นะครับให้มันเป็นแบบมุมเงาของแสงของ อุลตร้านะครับ มันดูแบบมีมิติ ประมาณนี้นะ นี่สีอะไรเนี่ย จำไม่ได้แล้ว สีแดงมั้ง ถ้าผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมพี่ไม่ได้ดู ตัวอย่างในการทาระบายสีนะ แต่พี่คิดว่าน่าจะเป็นสีแดง คือมันเป็นสีแดงนะ ตรงมือนี่น่าจะเป็นสีฟ้านะ คิดว่านะเพราะมันต้องมีสีฟ้ามาตัด เนี่ยตรงปลอกแขนเนี่ย มันก็จะเป็นเครื่องปล่อยพลังสักอย่าง ถ้าพี่ทาผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพี่คิดว่าพี่คิดว่านะ ที่นี้ก็จะไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับประมาณสิบกว่านาทีก็เสร็จแล้ว วาดไปด้วยระบายสีไปด้วย มันวาดง่ายนะครับอุลตร้าแมนพี่ว่า ไม่จำเป็นต้องรี ให้มันเร็ว นี่จะเป็นสีเทาสีเทาเทา ถ้าเป็นยุคของพี่อุลตร้าแมนก็จะเป็นพวกอุลตร้าแมนแจ็ค อุลตร้าแมนทาโร่นะ อันนี้เดี๋ยวนี้ไม่รู้แล้วไม่ติดตาม อุลตร้าแมนที่แบบฮิตๆเมื่อก่อนก็อุลตร้าแมนทาโร่นะพี่ชอบอุลตร้าแมนทาโร่มาก อุลตร้าแมนที่มีเขา มันก็เท่เหมือนกันนะ ติ้งตอง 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 เวลาหมดพลัง นานๆที่จะเห็น เอ่อ ไม่ใช่เห็น จะได้ยินเสียงพี่นะครับ พี่ก็ไม่มีอะไรทำนะวันนี้ก็วันหยุดนะ วันอาทิตย์ ก็จะมาวาดอุลตร้าแมนโชว์นิดนึง กึ่งโชว์กึ่งบอกกึ่งสอนนะผม ไม่ได้แบบสอนแบบ ขนาดนั้น แค่กึ่งโชว์กึ่งบอก นี่ครับผม ก็จะเสร็จแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผม เราจะไปหนึ่งแสน Subscribe ด้วยกันนะครับ อยู่กับพี่นานๆนะน้องๆพี่ก็จะไม่ ไม่ใช่พี่ก็จะทำคลิปลงเรื่อยๆนะ เพื่อไม่ให้น้องๆเหงา เวลาอยากดูคลิป อะไร วาดภาพอะไร วาดรูปอะไร พี่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่เป็นสีแดง สีแดงก็จะหมดแล้ว โอ้ ไม่ได้ซื้อ ยังไม่มีงบ ตังค์ยังไม่ออก อยากให้น้องไปแล้ว ก็ต้องรออีกนิดนึงนะ เพื่อจะได้สี อุลตร้าแมนจิงกะ นี่เป็นสีน้ำเงิน เสร็จเรียบร้อยนะครับ สิบห้านาทีนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม